ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักละมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักละมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ
อยากแข็งแรงกิน vegetable ผัก ผักมีหลายชนิดมากมาย ไปดูกันไหม เริ่มที่ cabbage กะหล่ำปลี เอากะหล่ำปลีทำสลัด และยังใส่ผักอีกมากมี มาดูตรงนี้ในสลัดยังมี cucumber แตงกวา และสลัดมี spinach ผักโขมสีเขียวเข้มกินคล่องคอนักนะ แต่ว่าในสลัดยังมีผักอีกหลายสี เช่นแครอทแครอทมีสีส้ม หรือ corn ข้าวโพดสีเหลืองสวยดี และสลัดควรมี tomato มะเขือเทศ อย่าลืม onion หอมหัวใหญ่ ให้กลิ่นแรงถึงใจ แต่ไม่เผ็ด ต้องกินสลัดโรย pepper พริกไทยหอมอร่อยดี ใส่ bean ถั่วเพิ่มก็น่าลอง ใส่ pumpkin ฟักทองก็เข้าที แต่อย่าใส่ celery ผักขึ้นช่ายเอาไว้ทำอาหารจีน อย่าใส่ leek ต้นหอมและ chili พริก และก็อย่าใช้ garlic กระเทียม ต้นหอมพริกกระเทียม จะเก็บเอาไว้ทำอาหารไทย และจะเก็บเอาเลมอนมะนาว รวมทั้งเก็บเอา lemongrass ตะไคร้ทำต้มยำหม้อใหญ่ ใส่กุ้งและ mushroom เห็ด ต้มยำใส่ข่าไม่ใส่ขิง ถ้าใส่ ginger ขิงจะยิ่งเผ็ด แค่นี้ก็น้ำตาเล็ดต้มยำรสเผ็ด แต่คนยังรับประทาน มื้อนี้ยังมี Morning Glory ผักบุ้งผัดกับเต้าเจี้ยวใส่จาน น่ากินทั้งนั้น แต่น่าเสียดายข้าวไม่ได้หุง หิวแล้วจึงกินขนมกรอบ potato มันฝรั่งทอดในถุงข้าวยังไม่ได้หุง จะรอก็คงไม่ไหว แต่ยังดีที่มีสลัด ในสลัดมีผักมากมาย จึงรีบกินทันใด กินผักทำให้ร่างกายแข็งแรง จึงรีบกินทันใด กินผักทำให้ร่างก แข็งแรง
เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมาย หั่นให้ดี เตรียมถ้วยจาน วางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยดีจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบบล็อกโคลีเราชอบบล็อกโคลีทำเป็นซุป มันดีต่อเธอ กินแล้วเธอร่างกายแข็งแรง มีพลังเล่นกันทั้งวัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบแครอทเราชอบแครอทมันดีต่อดวงตา ทำให้ฉลาดกว่าใคร หั่นให้ดีและเอาไปอบ จะได้กินเค้กแสนอร่อย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบกินผัก ผักคมแสนอร่อยให้เธอมีแรง ไม่มีโรคภัย ผัดให้ดีช่างหวานอร่อย แล้วพวกเรามากินด้วยกัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย พวกเราชอบกินถั่ว พวกเราชอบกินถั่วกับอาหาร อร่อยจังเลย ต้มให้ดีในน้ำเดือดใส่แค่เกลือและพริกไทย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบอะโวคาโดเราชอบอะโวคาโดทำให้เรามีแรง และก็ยัง happy บดให้ดีในสลัด ใส่มะเขือเทศช่างเข้ากัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมาย หั่นให้ดีเตรียมถ้วยจาน วางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย
กลับมาพบกับครูอุ๋ยอีกแล้วนะคะ ดูซิวันนี้ครูอุ๋ยแต่งชุดอะไรมาเอ่ย เด็กๆ อยากทราบไหมวันนี้ครูจะมาทำอะไรกับมาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเด็กๆนะคะเอาละค่ะ เด็กๆเรียนรู้กันไปแล้วเกี่ยวกับชื่อผักผลไม้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในโครงงานผักนะคะ เกี่ยวกับผักไปแล้วนะคะอ่าแล้วเมื่อวานครูปูสอนอะไรไปคะครูปูสอนเกี่ยวกับการสกัดสีจากผักใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เมื่อวานมันก็เหลือใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เรามาทำเอ๊ะทำขนมกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูส่วนประกอบนะคะอ่าขั้นอันที่หนึ่งเราอยากได้สีเขียวเราก็ทำมาจากอะไรนะคะ เมื่อวานครูปูบอกแล้วอะไรคะ ใบเตยใช่แล้วค่ะ ใบเตยก็เป็นส่วนของพืชที่มาจากใบนะคะ ต่อไป สีน้ำเงินอย่างนี้เขาเรียกอะไรคะลูกใช่ค่ะดอกอัญชันอ๋อดอกอัญชันสกัดออกมาก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหมคะเราก็บีบมะนาวไปนิดหนึ่งก็เป็นสีม่วงใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะต่อไปส่วนประกอบของขนมนะคะ อ่าต่อไปก็มีแป้งค่ะ แป้งเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะอ่าต่อไปก็น้ำตาลน้ำตาลแว่นนะคะน้ำตาลแว่นเนี่ยคุณครูก็จะตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะแบบนี้นะคะ ต่อไป แล้วก็มีมะพร้าวขูดขาวค่ะ มะพร้าวเวลาเราจะทำขนม เราก็ต้องโรยเกลือลงไปนิดนึงแต่ว่าอย่าโรยเยอะนะคะถ้าเยอะแล้วมันก็ก็จะเค็มค่ะ มะพร้าวกะละมังเตรียมไว้สำหรับนวดแป้งค่ะ กระชอน เตรียมไว้สำหรับ ทำลวกขนมขึ้นมานะคะก็มีช้อนไว้ตัก สีนะคะสีจากผักนะคะมีกรรไกรไว้ตัดนะคะเวลาเด็กๆทำอะไรเด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะลงมือกันเลยค่ะวันนี้เราจะไปทำขนมหนุมานคลุกฝุ่นกันค่ะ หน้าตาจะออกเป็นยังไงนะ รอนะคะพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมเลยค่ะ เอานะคะ เราก็ตัดผงแป้งกันค่ะ วันนี้เราจะมาทำสีเขียวสีม่วงนะคะแล้วก็สีขาวเราแบ่งเป็นสามสีสีขาวแล้วก็ทำมาจากแป้งเลยนะคะแป้งก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากข้าวนะคะแล้วก็ใส่ไปนิดนึงเอาพอประมาณแล้วสักกี่ลูกแล้วแต่ชอบนะคะเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆทำตามคุณครูไปเลยค่ะต่อไปเราอยากได้สีเขียวใช่ไหมคะ อ่าสีเขียวเราก็หยอดลงไปตักน้ำใบเตยนะคะเดี๋ยวคุณขอใช้ช้อนหน่อยค่ะ ใส่ลงไปประมาณสักช้อนหนึ่งสองช้อนเอาให้ดูพอดีนะคะอย่าใส่เยอะแต่เด็กๆเวลาเด็กๆจะทำขนมนะคะเด็กๆใส่ถุงมือด้วยนะคะ ดูนะแล้วก็ก็เราก็มาทำอะไรคะลูกนวดแป้งนวดไปก่อนนะคะดูว่าแป้งที่เรานวดเนี่ย อ่ามันมันนิ่มหรือยังแต่ถ้าไม่นิ่มเราก็เติม อ่าน้ำใบเตยลงไปอีกนิดนึงใส่ลงไปนะคะเด็กๆอย่าใส่ลงไปทีเดียวหมดนะคะถ้าใส่ลงไปทีเดียวหมดอ่ามันก็จะ เละค่ะแป้งก็จะเป็นน้ำเยอะมากออกมาไม่ได้เราก็นวดไปนะคะนวดค่ะเด็กๆช่วยกันนวดค่ะ อ่านวดไปด้วยค่ะเอ๊ะของใครได้แล้วคะ อ่า ได้หรือยังคะลูกอ่านวดไปนะคะอุ๊ยยังไม่ได้ที่เราก็ค่อยๆเติมนะคะอ่าค่อยๆเติมน้ำใบเตยลงไป ดูนะคะ อ่าพอประมาณก่อนค่ะดูก่อนว่าเนี่ยเรานวดไปแล้วแป้งเราได้ไหมอ่า นี่ของใครได้แล้วเอ่ยอ๋อยังไม่เป็นที่เอาลูกใส่ใหม่ค่ะใส่ใหม่ค่ะ อ่าใส่ใหม่ค่ะ เรานวดไปค่ะเรานวดไปนะคะนวดไปเรื่อยๆค่ะนวดไปเรื่อยๆเอ๊ะเข้ามาหรือยังนะของเด็กๆอ๋อยังค่ะของครูอุ๋ยเดี๋ยวเติมอีกนิดนึงนะคะ อ่าเติมอีกนิดนึงเอ๊ะทำไมของครูอุ๋ยไม่เหมือนของเด็กๆนะ อ๋อของเด็กๆเป็นแล้วโอ้โหเป็นแล้วเหมือนคล้ายกันกับแป้งโดใช่ไหมลูก อ่าเรานวดไปเรื่อยๆนะคะ อ่า หนึ่งลูกเราเอาสีเขียวก่อนใช่ไหมอ๋อถ้าเด็กๆอยากได้สีขาวก่อนก็ได้ค่ะ อ่า เด็กๆอยากได้สีขาวก่อนก็ได้เด็กๆก็นวดสีขาวนะแต่ครูไม่อยากได้สีขาวล่ะครูอยากได้สีเขียวก่อนอ่านวดได้แล้ว เด็กๆนวดไปเรื่อยๆค่ะอ่าพอเราได้แป้งแล้วเราก็นวดไปก็ให้ได้ประมาณแบบนี้นะคะ นวดให้ได้ประมาณแบบนี้ค่ะมันไม่ไม่แข็งแล้วก็ไม่เหลวไม่นิ่มเกินไปนะคะ แล้วเราก็พักแป้งไว้ค่ะ เราก็นวดแต่อาอีกอ่าเราก็พักแป้งไว้ทีนี้เราก็ได้ประมาณนี้นะคะดูนะคะเด็กๆอ่า ปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้ก่อนค่ะ วางพักแป้งไว้นะคะ เอ๊ะของเด็กๆได้แบบนี้หรือยังคะอ่าได้แล้วต่อไปเราวางแป้งไว้ก่อนนะคะลูก ต่อไปเรามาทำสี สีน้ำเงินสีสีม่วงนะคะอ่าสีม่วงเราก็เทแป้งลงไปเหมือนเมื่อกี้อีกนะคะไม่ต้องเยอะนะคะลูกเอา อ่าประมาณนี้ก่อนค่ะแล้วเราก็ใส่ น้ำอัญชันอ่าน้ำอัญชันนะคะนี่คือน้ำอัญชันนะคะลูกอ่าแล้วก็ออกมาเป็นสีม่วงเอ๊ะเด็กๆก็อาจจะมีสีเดียวหรือเด็กๆอาจจะมีหลายๆสีนะคะใส่ลงไปนะคะ ใส่แล้วเราก็มานวดเหมือนเดิมอีกค่ะ เวลาเด็กๆนวดต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเด็กๆหกแป้งก็กระจายนะคะ ใส่ลงไปค่ะแล้วก็นวดเหมือนเดิมอีกนะคะ เด็กๆนวดไปได้ยังคะ นวดค่ะนวดค่ะฝึกกล้ามเนื้อมือไปด้วยค่ะลูก อ่าของปู่ยังไม่ได้เลยนี่สงสัย ติดติดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ใช่ของหนูเป็นแล้วอ่าเป็นแล้วใช่ไหมลูกเราก็นวดไปนะคะนวดไปเรื่อยๆค่ะลูกนวดไปแบบนี้นะคะ นวดให้มันเข้ากันนะแป้งเนี่ยนวดให้มันเข้ากัน ได้ได้ยังคะลูกปั้นได้ยังคะของหนูปั้นได้ยังคะของหนูหูยังไม่ได้เลย ลองมาดูสินวดไปเรื่อยๆค่ะลูกนวดไปค่ะ นี้เราได้กี่สีแล้วลูกตอนนี้เราได้สองสีแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากได้สีขาวด้วยเด็กๆก็ไม่ต้องผสมสีอะไรนะคะเราได้มาแล้วค่ะตอนนี้เราได้มาแล้วกี่สีแล้วลูก สองสีแล้วใช่ไหมคะ ไปแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปั้นกันค่ะ ได้แล้วค่ะ สองสีแล้วนะคะตอนนี้กุ๋ยได้มาได้มาสองสีแล้วต่อไปเราลงมือปั้นกันเลยนะคะ เราก็หยิบแป้งมานี่ครูเอาสองสีนะคะ เราก็หยิบแป้งมานะคะเดี๋ยวแป๊บนึงลูกครูเลื่อนออกก่อนนะคะ แล้วก็มาปั้นแต่ เดี๋ยวเลื่อนอันนี้ก่อนนะคะ เด็กๆจะได้มองเห็นค่ะว่าวิธีการปั้นปั้นอย่างไรนะคะเราก็วางไว้ก่อนค่ะแป้งที่เราทำเมื่อกี้เรามาสี เอาสีน้ำสีม่วงก่อนนะคะเราก็ทำมาลูกกลมๆประมาณนี้ลูกเอาเล็กๆประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องเล็กเยอะนะคะอ่าแล้วก็เราก็แผ่แป้งออกมาเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ลูก อ่าเด็กๆทำพร้อมคุณครูไปเลยค่ะต่อไปเราก็หยิบอะไรคะ น้ำตาลหยิบใส่ในแป้งลูกอย่าหยิบใส่เข้าปากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็กินแป้งเปล่าอ่าใส่ที่แป้งนะคะลูกอ่าใส่ลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็ห่อมาลูกห่อลงมา เห็นไหมคะแล้วก็ทำให้เป็นลูกกลมๆใครไม่กลมก็คลึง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 แบบนี้นะคะให้เป็นลูกกลมๆได้แบบนี้ได้ยังคะ ได้ยังคะ อ่าได้แล้วลูกที่หนึ่งเราวางไว้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะเด็กเมื่อกี้เราปั้นกันแล้วไหนของเด็กๆได้หรือยังคะอ่าเราปั้นกันมาออกมาเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ขนมที่เราปั้นเมื่อกี้หยิบลงไปอย่าโยนนะคะลูกเราก็ค่อยโยนลงไปค่ะ ค่ะเด็กๆก็อาจจะทำเป็นบัวลอยอ่าแล้วก็ปิดฝาไว้หน่อยหนึ่งนะคะรอให้มันเดือดแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเดี๋ยวมันก็จะลอยขึ้นมาค่ะอ่าเมื่อกี้เด็กๆอ่าหนุมานลงไปลงไปในน้ำแล้วตอนนี้หนุมานก็เริ่มมาแล้วนะคะลอยมาแล้วนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จเราก็ทำอะไรคะลูกเราก็เอามาใส่ในมะพร้าวที่เราโรยเกลือไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ลงไปเราก็โรยเกลือแบบนี้นะคะ ตอนนี้หนุมานขึ้นจากน้ำก็มาคลุกกับมะพร้าวนะคะ เราก็ตักขึ้นมาค่ะวันนี้เราก็ได้ไปแล้วค่ะหนุมานคลุกฝุ่น